สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเรา
ยินดีต้อนรับ ดีตี
Channel วันนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้าน
หมู่บ้านของ
นิว
เราวันนี้เราก็จะมีกล้องหลายมุมมากเลยนะทุกคน
ใช่ เราจะดูกล้องในแต่ละมุมของพวกเรา แล้วก็ตัดมารวมกัน
แต่ ใช่แล้ว วันนี้เรามาทำงานวิชา ชีวะค่ะ
ใช่ เราทำงานกลุ่มกันนะคะ
ใช่เราจะเริ่มทำ
ดูดูรถด้วย รู้ดูเป็นอยู่มานานแล้ว ซื้อชานมแล้วนะคะ อะไรอ่ะ นี่เขาทำฟันคลินิกนี้
นะ
นี่คลินิกนี้ นี่ชี้อยู่เนี่ย ระวัง ตุ๊ก ก็แงนโชว์ไปเลยหนึ่งกลุ่ม เดี๋ยวเขาเดินแยกไปฝั่งนู้น กลับบ้านให้ถูกนะ
เรากำลังทำภารกิจกับบ้านนิวกันนะทุกคนเราว่าเราเดินมาทางนี้ก็น่าจะถูกทางนะทุกคน ตอนนี้นะเราก็กำลังจะ ไปบ้านนิวนะทุกคน อันนี้มันก็จะหลุดแล้วนะทุกคน ก็คือแบบร้อนมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ใส่หมวกนะทุกคน ทุกคนเราก็ปะกับนิวเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหานิวกันนะทุกคน
แล้วอีกสองคนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ นี่
มาถูกนะ
ไปตอนนี้ก็ถึงบ้านนิวแล้วนะทุกคน
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากไม่ไหว
ปวดฉี่มากอีกแล้ว เขาฉี่บ่อยมากเลยอะ
ไปเพื่อน เพื่อนรัก
ทีมทำงาน
ขึ้นหมูเลย
ทำทำไกลๆ
เออ
ใช่ไอ้ที่แบบเท
ใช่ชักใช่ชัก
ทำไมเพื่อนมาบ้านกูทีไรแม่งชอบทำพัดลมกูแบบ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel นี่นี่อีอี เฮ้ยเราเสื้อขาวหมดเลยอะ เป็นแผ่นใหญ่แผ่นเดียวกันเลยแบบว่า
แขกรับเชิญนะคะ ขอขอชื่อหน่อย
ชื่อชื่อชื่อเอื้อค่ะ
ชื่อชื่อหยก เดี๋ยวพูดพร้อมกันทำไมเนี่ย
อันนี้คนนี้ชื่อหยกเหรอคะหน้าแบบนี้ค่ะ คนคนนี้โสดนะคะ
น่าแบบเนี้ย โสดทั้งกลุ่ม
ชื่ออะไรล่ะคะ
มันก็โสดทั้งกลุ่มอะ
ไอจีไอ
นิว